สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ช้าหน่อยนะครับพอดีวันนี้มีงานนะครับเป็น ตักบาตร ถนนสายวัฒนธรรมนะครับ เห็นมองมาตั้งนานนะครับ ลูกหลาน นะครับของช่องเมกนะครับ ก็ออกมาตั้งแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นงาน ตักบาตร สายวัฒนธรรมที่ตามปกติแล้วนะครับ ในส่วนของ ชุมชน ของช่องเม็กแล้วก็สปป.ลาวนะครับปกติจะจัดร่วมกันนะครับ ช่วงนี้มีโควิด ก็จัด นานๆครั้งจัดทีนะครับ โดยหลักๆก็จะเป็นพระสงฆ์ ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้วก็แม่ชีนะครับของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มีวัดอื่นๆนะครับ มาด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่บริเวณนี้ก็ ลำบากหน่อยนิดนึงนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตออกไปนอกเส้นทางก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่
พอดีช่วงนี้ยุ่งไปกลับหลวงตาแล้วนะครับ
อ๋อครับได้ครับพี่
ช่วงนี้ยุ่งกับงานกู้ภัยอยู่ครับ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปเจอกันครับผม เนี่ยนะครับ
อย่ามาบังกล้องเขาเด้อ
หันบอกกล้าวันนี้ไหวแล้วบอก
<laughs> ก็เดี๋ยววันนี้จะมีแม่ชีด้วยนะครับมีแม่ชีของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ก็จะออก มาบิณฑบาต ก็มีแม่ชีน้อยด้วยนะครับ มีแม่ชีน้อยด้วย นะครับ เนี่ย ก็ ข้าวปลาอาหารต่างๆก็ในของส่วนของวันนี้นะครับก็จะมีแบ่ง นะครับไปให้ในส่วนของมูลนิธิ นะครับแล้วก็เอาไปแบ่งปันให้กับผู้ยากไร้ต่อนะครับสำหรับ ข้าวของปัจจัยสี่ต่างๆนะครับที่ได้ในวันนี้นะครับจะไม่ได้เข้า โดยตรงไปที่วัดทั้งหมดนะครับ ก็จะมีส่วนแบ่งไปเป็นของส่วนของสาธารณะอย่างอื่นนะครับด้วย ของกุศลอย่างอื่นด้วยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีแม่ชีน้อยด้วยนะครับบิณฑบาตวันนี้เดี๋ยว จะพาไปชมนะครับวันนี้
ที่ย่างไป ใจดี
นี่ก็ญาติธรรม มาจากสระบุรีหรืออยุธยานี่แหละครับ ก็มาเพื่อใส่บาตร รอใส่บาตรให้ นะครับท่านหลวงตานะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู แม่ชีด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปเดินไปดูแม่ชีด้วย นะครับครูบาจอบ ครูบาชายอยู่ฝั่งโน้นนะครับ มีสองฝั่งนะครับ จะมีใส่อยู่สองฝั่ง นะครับ นี่ก็เป็นพระสงฆ์ของ 95% นะครับก็เป็นพระสงฆ์ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็แม่ชีเนี่ยก็ เป็นของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทั้งหมดนะครับ มีพระสงฆ์จากวัดอื่นอยู่ น่าจะประมาณ 4-5 รูปนะครับ ที่เหลือทั้งหมดนี่คือของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะมาถึง เนี่ย แม่ชีน้อยนะครับ แม่ชีก็ สองฝั่งนะครับ มีใส่บาตรกันอยู่สองฝั่งนะครับ สองฝั่ง วัดอื่นไม่มีแม่ชีนะครับที่ช่องเมก มีของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เยอะที่สุดนะครับ แม่ชี เดี๋ยว พระสงฆ์ก็นำหน้าไปแล้วนะครับก็จะเดิน บิณฑบาตไปจนสุด ตรงด่านพรมแดนเลยนะครับ เดินไปจนสุดด่านพรมแดนนะครับ ครับคุณกวีทุลีดินก็ขอร่วมใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวเสียงดังเกินไปนะครับเดี๋ยวพาย้ายที่นะครับ นะ คุณใบเตยร่วมจากค่า100 บาทค่ะคุณน็อต กราบหลวงตาแล้วก็ครูบาแม่ชีทุกท่านอนุโมทนาสาธุนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ พี่คมอนุโมทนาสาธุครับ อ๋อพี่คมราชสีใส่บาตรมา 1,000 บาทโอ้อนุโมทนาสาธุนะครับพี่คม คุณจันนิยาก็ใส่บาตรด้วยนะครับ100 บาท นะครับผมพาเดินใกล้ชิดเลยนะครับวันนี้ นะครับ พี่คุณช้างกาแฟ ร่วมทำบุญ300 บาทอนุโมทนาสาธุนะครับ คุณโชติพันธ์นะครับ100 บาทนะครับ เนี่ยนะครับ ปัจจัยเรียกว่าอะไร ข้าวสารอาหารแห้งแล้วกันนะครับ อะไรทุกอย่างที่ใส่บาตรวันนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปว่าจะแบ่งไปในส่วนของภาคทางภาคสังคมอย่างอื่นด้วยผู้ยากไร้ นะครับเอาไปแบ่งปันอีกทีนึงนะครับเราจะมีหน่วยงาน นะครับ มายกไปนะครับ คุณโชติพัฒน์100 บาทนะครับ คุณปานีขอร่วมสร้างเรือนรับรอง400 บาท โอนแล้วค่ะ <laughs> คุณนงนภัสขอร่วมใส่บาตรด้วยค่ะคุณน็อต200 บาท อนุโมทนาสาธุนะครับพี่ขุนช้างบอกคิดถึงนะครับ ครับ อ๋อพี่หนึ่งร่วมใส่บาตร500 บาทนะครับ ใส่บาตรกับแม่ชีหรือพระครับพี่หนึ่ง ต้องระบุนะครับ แม่เจิ้นอยู่ข้างๆต้องระบุ
รวมหมดได้พี่น้อง
คุณอรไทยการช่างร่วมใส่บาตรด้วยค่ะ100 บาท นะครับ กำลังเดินตามคณะชีนะครับ อย่างละ500 บาทครับแม่เจิ้น
สาธุสาธุ
สาธุ ครับ แล้วก็วันนี้ ท่านหลวงตาก็จะเดินทางไปยัง อุดรธานีนะครับ ที่ป่ามะม่วง เรือนรับรองพระสงฆ์ป่ามะม่วงของโรงปั้นพระอุดรธานีนะครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับอยู่ใกล้ๆกับ วัดป่าบ้านตาดเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะ ปักหมุด ตำแหน่งพิกัดต่างๆให้ แล้วก็จะอัปเดต เรื่อยๆนะครับเพราะว่าคาดว่าคงน่าจะถึงค่ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่จะเดินทางไป เดี๋ยวจะแจ้งเป็นระยะนะครับเพราะผมเองก็ อาจจะนะครับอาจจะเป็นมือขับด้วยนะครับ คุณอภิวัตรร่วมบุญ100 บาทนะครับโอ้อนุโมทนาสาธุนะครับ อ่ะก็ ถึงบริเวณนี้ก็ น่าจะสุดพอดีนะครับสุดพอดี ถนนสายวัฒนธรรมปกติเนี่ย การจัดงานปกติก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเขาจะจัด ทุกๆวันพระเลยนะครับที่ช่องเม็ก นะครับเพราะว่าในส่วนของด่านช่องเม็กเนี่ย คือผู้คนจะเยอะนะครับ ก็จะเปรียบคล้ายๆเหมือนพัทยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้คนนักท่องเที่ยวก็จะมาอยู่ที่นี่เยอะ นะครับจะมาอยู่ที่นี่เยอะนะครับ นะครับ นะ ก็ถ้ามีงานแบบนี้ก็จะพิเศษนะครับมีแม่ชีออกมาบิณฑบาตนะครับ ก็จะพิเศษหน่อยนะครับ มีแม่ชีน้อยแม่ชีน้อยก็ ตอนนี้ก็คือไม่ได้ออกมาก็มีบางส่วนนะครับ ส่วนลูกสาวผมเองก็ ไปอยู่กับคุณยายนะครับเดี๋ยวช่วง สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็กลับมาแล้วนะครับ แม่ชีน้อยก็ นะครับแต่จะมีแม่ชีก็ไม่ได้ออกมาทั้งหมดนะครับ จะมีออกมาเป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินย้อนไปนะครับ เนี่ยนะครับ แม่ชี ทั้งหมดเนี่ยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ งานต่างๆในช่องเม็กเนี่ยก็ถ้า เอากันจริงๆก็ถ้าจะเอาจำนวนพระสงฆ์จริงก็ได้อาศัยนะครับจำนวนพระสงฆ์ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่า จำนวนของนักบวชอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีจำนวนเยอะนะครับเวลาจัดงานเกี่ยวกับการ ตักบาตร นะครับกับ เกี่ยวกับศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะได้ของวัดของเราเนี่ยนะครับที่เป็นตัวหลัก นะครับ เนี่ยนะครับมูลนิธิต่างๆนะครับเขาก็จะเก็บ ข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยไม่ใช่ปัจจัยนะครับ อาหารนั่นแหละครับที่ใส่บาตรเนี่ยนะครับก็จะเก็บ นะครับกลับไปนะครับค่อยไปแพ็ค กิ้ง ต่างๆนะครับสวัสดีครับพี่ นี่นะครับหน่วยงานต่างๆ
ตอนนี้ไม่ให้ไปครับพอดีเป็นมีงานติดงานกู้ภัยอยู่ครับ
อ๋อติดงานกู้ภัยอยู่
ครับ ครับ
ได้ครับพี่เดี๋ยวค่อยเข้าไป ครับก็ เอาไปแจกจ่ายให้เป็นหน่วยงาน แบ่งปันให้กับผู้ยากไร้แบ่งปันให้กับโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะไม่ได้รับ กลับไปที่วัดนะครับสำหรับวันนี้ นะครับจะไม่เหมือนทุกๆวัน นะครับแต่ว่า ในส่วนของอาหารอยู่ที่วัดก็
ค่ะ
น่าจะตัดเตรียมอยู่
กราบสวัสดีพ่อแม่อีกครั้งหนึ่ง
นะครูบาติกาอะไรต่างๆก็น่าจะเตรียมไว้อยู่
ภารกิจกิจกรรมวันนี้การทำบุญตักบาตรก็ได้ผ่านไปเรียบร้อยนะคะท่านนายอำเภออภัยผู้ที่สองประการก็มายืนที่ด้วยพร้อมทั้งท่านสสประคุณศักดิ์จิตเวชนะคะสิ่งของทั้งหมดที่กองอยู่ตรงนี้นะคะท่านนายอำเภอขาฝากให้นายอำเภอไปมอบให้กับคนที่
นะครับ กุญแจรถข้างในครับ สองแถวกุญแจรถอยู่ข้างๆแม่นครับ
ก็ท่านพระอาจารย์อาจารย์
บ่ไปก่อนยังไงผมก็มาสองแถวไงครูบา
ขอให้พูดก่อนนะคะ ก็จะให้ท่านนายอำเภอเป็นตัวแทนไปมอบทางจังหวัดอำเภอด้วยนะคะสิ่งของทุกชิ้นให้กับผู้ยากไร้ผู้ที่
ฮะ เอา บ่นี่ผมจะไปแล้วเนี่ย
มี ผู้ป่วยติดเตียง ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะคะก็ขอกราบนมัสการอาจารย์จะมอบของทั้งหมดนี้นะคะท่านไม่รับไปนะคะ
เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น
ทุกสิ่งทุกชิ้นที่ใส่บาตรวันนี้นะคะ
ที่เหลือก็จะเป็นการมอบเมื่อกี้นะครับ
ก็จะมอบให้ทางท่านนายอำเภอฝากไปดู
เมื่อกี้ก็จะเป็นการมอบ
ไปให้กับมอบให้กับคนที่
นะครับ
เปราะบางค่ะ
คุณโชติพัฒน์นะครับร่วมสร้างกุฏิ 200 บาทนะครับ
ผู้กับคนเปราะบางนะคะ
โอ้อย่าเพิ่งโกรธนะครับ
จะมีท่านทหารบก ทหารพรานเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยของ
<laughs> เปลี่ยนเป็น รักกันนะครับ <laughs> นะครับ นะครับ
คุณดม นะคะ ใช่ไหมคะกู้ภัยอะไร
นะครับพ่อสวัสดีครับ เดี๋ยวเนี่ยวันนี้ผม
ช่องเม็กนะคะค่ะกราบเรียนและขอบพระคุณน้องๆทุกท่านด้วย
ขับรถ สองแถวนะครับ กระบะสองแถวมา
อันนี้ก็เป็น
นะครับเดี๋ยวจะพากลับ
ทางที่ทางพระคุณเจ้าท่านไม่รับไปนะคะท่านจะมอบให้กับท่านนายอำเภอไปฝากให้กับ
พระคุณเจ้าท่านมารอแล้วนะครับ
ประชาชนผู้เปราะบางค่ะ ประกอบด้วยคุณผู้ป่วยติดเตียงคนพิการคนยากไร้ นะคะ
ผู้บาไปท่านนี่
จากภาพของ
ข้างหน้าว่างเลยครับ
คุณ
ไปนั่งพุ่นไปนั่งพุ่น
<laughs> เดี๋ยวปิดไล่ก่อนนะปิดไล่ก่อน
ภาพหน่อยนะคะ
โอเคนะครับ
ไม่รู้อ่ะท่านอาจารย์นับอย่างเงี้ยของ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านนะครับที่
เนาะ
เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ร่วมโอนปัจจัยต่างๆเข้ามานะครับวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่อบตก็เตรียมรับ
ก็เดี๋ยวไปถึงวัดก็เดี๋ยวไปถ่ายทอดเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ